สวัสดีครับ มนุษย์โลกชาวไทย มีข่าวดีมาบอก หรือว่าจะเรื่องอะไรผมดีหมดแหละ เพราะในความเป็นจริงเราก็พึ่งพาใครคนใดคนหนึ่งไม่ได้หรอก ในที่สุดเราก็ต้องพึ่งตัวเอง เพราะนั้นข่าวดีก็คือ คุณจะได้พึ่งตัวเองจากการดูไพ่อันนี้แหละ <laughs> อ่ะครับ เดี๋ยว วันที่สามสิบ สามสิบกันยา คือวันศุกร์นะครับ มันเป็นยังไงครับ วันศุกร์ที่สามสิบกันยาเนี่ย มาดูนะครับ ตอนนี้อาจจะดูสถานการณ์อะไรครอบคลุมไปมากกว่าที่ดูอยู่นะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า up level ภาษาไทยเรียกว่า เฮ้ย เติบโตและขยาย อ่ะ สิบใบนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ขอร้องอย่าเรียกอาจารย์ มีขอบคุณนะครับสำหรับความแสดงที่เห็นที่บอกว่า จัดเลยครับอาจารย์ ผมไม่ใช่อาจารย์นะเป็นคนธรรมดา ขอบคุณนะครับ ที่มาแสดงความคิดเห็น ใครไม่แสดงความคิดเห็น ขอให้ รวยจนจุก กินไม่ได้นอนไม่หลับ อ่ะ มันสถานการณ์มันขึ้นเป็นถ้วยนะครับ บ่งบอกถึง ความเป็นกลาง ถ้าเราดูสถานการณ์ว่ามันเป็นกลางๆ มันไม่บวกไม่ลบนะครับ แล้วก็ดูว่าความหมายไพ่อะ สามถ้วย อืม พบเจอคนที่ถูกใจ ได้ ได้ ได้รับของที่ถูกใจ ได้อะไรที่มัน ที่มันสมหวัง แบบคาดถึงไม่ถึงไม่รู้อะ เนี่ยอาจจะคาดไม่ถึง <laughs> ก็คือเก้าดาบ ทำไมอ่ะ เจอของที่ถูกใจแล้วเครียดอ่ะ ก็น่าเครียดอยู่อะ วันพิพากษา ไพ่ฤาษี อืม อ่า ไพ่เดทนะครับ สามเหรียญ จดเลยครับ พงพ่อครับ โอ้โห ไพ่เป็นความชั่วร้าย ทุกอย่างมันอยู่ที่เรามองจริงๆครับ เชื่อผมดิ อ่ะ คุณมองจากภาพ เนี่ย ไพ่เนี่ย สิบใบเนี่ย คุณมองจากภาพอะ คุณรู้สึกดี หรือรู้สึกแย่มากกว่า รู้สึกดีแล้วกัน <laughs> อ่ะดูที่ไพ่ใหญ่นะครับ Hermit Death แล้วก็ Lover นะครับไพ่ตัวแรกมันยังขึ้นมาในแนวความรักเลยถ้วยคือความรักนะครับสิบถ้วยคือความรัก Lover มันก็ความลุ่มหลง คล้ายๆจะเหมือนความรัก ไม่น่าจะรัก แก้ผ้ากันมาขนาดเนี้ย พร้อมที่จะปะเท่งๆกันตลอดเวลา <coughs> อ่ามาดูโดยโดยสถานการณ์โดยรวมถ้าบอกแล้วครับถ้ามันเป็นถ้วย มันเป็นภาพรวมที่ไม่บวกไม่ลบมันขึ้นอยู่กับคุณตัวถูกผลตัวที่สองมันเป็นเก้าดาบ มันคือคุณติดอยู่ในความคิดของตัวเองอ่ะ ประกอบกับไพ่ไพ่ฤาษีด้วยนะไพ่ฤาษีคือคนที่มักจะเก็บตัวจำศีล คือเหมือนกำลังจะทบทวนตัวเองอยู่ ว่า ถึงทางแยกอ่ะเออจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวากูไม่เลี้ยวจะตรง ตรงลงแม่น้ำแล้วข้ามอีกฝั่งไปเลย ใช่มันอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้เพราะว่าไปทางซ้ายอาจจะมีสะพานปูนทางขวาอาจจะมีสะพานไม้ ก็อาจจะขวาอาจจะไกลสองกิโลซ้ายอาจจะไกลสี่กิโล แต่ถ้าลงตรงไปเลย แล้วข้ามไปฝั่งนู้นได้เลย เพียงสองร้อยเมตรกว่าๆสมมุตินะ ถ้าไพ่เดทมันขึ้นสักขนาดนี้แล้วไม่เลี้ยวซ้ายไม่เลี้ยวขวากูตรงเลยดีกว่า คุณอยากได้แบงค์พันที่มันอยู่ในน้ำคุณก็ต้องยอมเปียกอ่ะ เออ ทุกอย่างมันต้องแลกจำไว้เลยครับเมื่อถึงทางที่เราจะต้องเลือกอ่ะจงจำไว้เลยว่าทุกอย่างมันต้องแลกครับเออ คุณไม่อยากเปียกน้ำคุณก็ไปทางขวา สองกิโลเจอสะพานไม้ข้ามไป แล้วก็เดินหอบแหกๆมาย้อนมาที่เห็น ตังแบงค์พันอยู่ตรงหน้าแต่มันดันอยู่ในน้ำ สมมติว่ามันอยู่ได้แล้วกันจะลอยน้ำอยู่ยังไงก็แล้วแต่ละเห็นอยู่ชัดๆแหละมันอยู่งั้น หรือจะอ้อมไปทางซ้ายที่เป็นสะพานปูน ทางเรียบดีหน่อย แล้วก็ย้อนกลับมาเพื่อจะเอาเงิน เนี่ยครับคือทุกอย่างมันต้องแลกอันนี้คือสถานการณ์ผมยกตัวอย่างให้ฟังซึ่งมันมันมีเหตุมีผลจากไพ่เดทหรือไพ่ฤาษีหรือไพ่เก้าดาบเนี่ยชัดเจนครับมันแปลว่าต้องจบครับ ปัญหาของคุณตอนนี้เรื่องอะไรก็แล้วแต่คุณต้องจบ ถ้าคุณไม่จบมันเดี๋ยวมันจะจบคุณครับ โชคชะตาไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตแต่เรื่องบังเอิญก็ไม่เคยมีจริง งงวะล่ะ น่าจะงงหรอกก็คือ ทุกอย่างถูกได้ถูกกำหนดมาแล้ว แต่การเปิดไพ่มันเหมือนการเปิดแผนที่อ่ะคุณแอบดูแผนที่ ของอีกสามสี่วันห้าวันหกวันเจ็ดวันข้างหน้ามันจะเล่นอะไรกูวันนี้เออเหมือนเราจะเปิดดูแผนที่ไว้ก่อนอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเจ็ดดาบเลขเจ็ดผมบอกแล้วมันเป็นเลขนำโชคนะครับอ่าดูเจ็ดดาบนะ มันขโมยเข้ามาห้าอันแล้วเนี่ย ยังอุตส่าห์เหลียวไปมองเฮ้ยกูทิ้งไว้ให้สองอันเลย บางทีอยากชนะก็ต้องโกง ไม่ต้องถึงขั้นขี้โกงสารเลวชาติชั่วชาติหมาอะไรก็ได้นะครับ คือ พริ้วอะครับเข้าใจว่าพริ้วพริ้วหลบพริ้วไหวอะอ่านั่นแหละครับ คือสถานการณ์ที่คุณต้องเจอ อยู่กับตัวเองมากๆ อยู่กับ อ่าอยู่ มีคำที่พูดว่าอยู่คนเดียวความคิด อยู่กับมวลหมู่มากมิตร ให้ระวังคำพูดอ่า ไม่ค่อยจะพูดหรอกครับ เครียดสักขนาดนี้ คงไม่พูดหรอก คงจะตัดสินใจดุ่มๆใส่ตับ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 แล้วจบไปเลยก็ได้ เดทไม่ได้แปลว่าความตาย ผมยังยืนยันนะว่าเดทไม่ใช่ความตายครับ ในในความหมายพระยิปซีนะ แต่เป็นภาษาอังกฤษเดทเขาก็ไม่ได้เขียนงี้ด้วยซ้ำ มันจะออก D I ใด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 สักอย่างนะ เดี๋ยวต้องถามพี่ พี่สอนภาษาอังกฤษ พี่เก่งภาษาอังกฤษมาก อืม เป็นภาษาอังกฤษเป็นอดีตครูไปแล้วนะครับสักวัน จะให้เขามาสอนภาษาอังกฤษ จบเพื่อเริ่มต้นใหม่ครับไพ่เดทโดย อะไรอ่ะ คำจำกัดความของไพ่ใบนี้ไปเลยแล้วกันใบที่สิบสามเนี่ย จบเพื่อเริ่มต้นใหม่ ที่มันจะจบเพื่อเริ่มต้นใหม่อ่ะผมมองให้แบบมักง่ายเลยความรักเลยเนี่ย ความรักเลย เรื่องความรักเนี่ย ลักกินขโมยกินเนี่ยอ่าใกล้จะโดนชู้จับได้ไม่ใช่ จะโดน ผัวโดนเมียจับได้แล้วนะ ไอ้ผัวเจ้าชู้ ไอ้ ไปแอบสะบึมหึมกับคนอื่นเงี้ย ชู้เขาเรียกว่าชู้คบชู้สู่หญิงสู่ชายเนี่ย ชู้ ยังไงก็ดูไม่ดี นิสัยไม่ดีอ่ะ ของแบบนี้เขาไม่ใช้ร่วมกันอ่ะ เข้าใจนะว่าสังขารเป็นของเราอะไรเงี้ย ก็ จะบอกว่าเข้าใจถูกแต่ไม่ถูกทั้งหมดครับ สังขารมันเป็นของเราตอนไหนอ่ะ เออ ก็เราเป็นเราไง เราเป็นหนึ่งเดียวในโลก ใช่ แต่เป็นของเราได้ไงอ่ะ เรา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 เป็นคนสร้างมันขึ้นมาเองอ่ะ ไม่ใช่นะพ่อแม่สร้างนะถูกเปล่า อ่า แล้วก่อนจะมีพ่อแม่ใครสร้างพ่อแม่มาอ่ะ เห็นป่ะครับ เออ ถ้าเราก็สู้ความจริงก็จบเป็นนั้นเอง ชีวิตเป็นของคุณ คุณอยากทำอะไรคุณก็ทำแต่ผลที่ตามมามันอาจจะเละเทะนะครับ คือวันอ่าเนี่ยดวงคนวันศุกร์เนี่ยวันศุกร์ที่สามสิบเนี่ย คือจบก็จบ จบแบบไม่สวยไม่ประมาณว่าจบแบบค้างคา แต่ว่าต้องจบอะครับ คือมันมันลำบากอกลำบากใจมากครับ ในการที่จะเหมือนคุณจำศีลอยู่กับคุณปัญหาเนี้ยไม่ว่าเรื่องความรักนะอ่าเรื่องการงานไม่น่าจะมีอ่า เป็นเจ็ดดาบอ่ะก็เรื่องลักลอบก็อย่างที่บอกเจ็ดเป็นเลขเลขเจ็ดเลขนำโชคใช่ไหมเจ็ดดาบก็แปลว่ามึงเป็นหัวขโมยมึงเป็นเด็กเดินทวยมึง จิกลูกค้า เขารู้เขาก็ไม่เขาก็ไม่ทำอะไร เพราะว่าเลขเจ็ดมันเป็นเลขนำโชคเขาก็แค่ตักเตือนอะไรประมาณแบบนี้ในอีกในหนึ่งคือว่าถ้าคุณ คุณไม่แวดล้อมสิ่งสิ่งแวดล้อมที่คุณอยู่ ในสิ่งแวดล้อมหมายถึงบ้านหมายถึงที่ทำงานหมายถึงในกลุ่มเพื่อนฝูงในอ่าในครอบครัวตัวเองอ่ะถ้าคุณไม่ปรับอ่ะ เละนะครับเละนะครับตอนนี้ทุกอย่างมารุมมาตุ้มอยู่ที่คุณอ่ะ คุณก็จะจบมันซะเรื่องอะไรที่มันค้างคาน่ารำคาญใจนั่นแหละคุณก็จบมันแค่นั้นเองครับเรื่องอ่าการเงินเนี่ยสามเหรียญเนี่ยการเงินมันมีมาตามที่ที่คุณอยากจะทำอยู่แล้วขายอะไรพวกเคมีภัณฑ์สารต้องห้ามพวกขายยา เดี๋ยวนี้ยา ยาไปยันยากัญชงกัญชาก็ถือว่ายา เพราะเดทอ่ะมันทำอาชีพที่เกี่ยวข้องกับชี้เป็นชี้ตายคนได้อ่าถ้าเป็นอาชีพให้แบบเห็นภาพอย่างทนายความ ทหารตำรวจอย่างเงี้ย คนที่อ่าเป็นผู้ตัดสินอย่างเงี้ยจริงๆอ่ะอ่า เดทอ่ะ เห็นขี่ม้านี่คืออดีตอัศวินนะ ตอนนี้เป็นหัวกะโหลกไปแล้วแต่ยังแต่งชุดมาเห็นไหม เนี่ยแล้วก็ดูเด็ก เด็กคือความไม่รู้นะครับเด็กคือความไม่รู้เด็กคือความไม่รู้อุ้ยอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะน่ารักจริงน่ารักมากเลยผู้หญิงบอกน่ารักหาอะไรนี่ เบือนหน้าหนีไม่อยากมองเลย ความจริงก็คือความจริงนั่นคือความจริงทุกคนต้องตายผู้หญิงอะรู้แต่เด็กไม่รู้เด็กแปลกตาก็รู้ชอบตื่นตา เพราะฉะนั้น ความจริงจริง <laughs> ความจริงไม่ตายความจริงก็ตายได้ทั้งนั้นแหละแต่ มันยุคนี้ยุคไหนก็เหมือนกันแหละครับกฎมันไม่มีตายตัวมันเปลี่ยนได้การสู้ความจริงอ่ะเป็นสิ่งที่ควรจะทำนะครับ แต่บางครั้งความจริงบางครั้งอ่ะ จะปล่อยพึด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 ไปโดย ไม่ดูสถานการณ์หรือ หรือว่าอ่าสิ่งที่เราอยู่อ่ะสถานะที่เราอยู่เละนะครับโดนเละนะครับอ่า การเงินไม่น่ามีปัญหาการงาน คุณต้องมีที่ปรึกษาหรือมีคู่หูแล้วเนี่ยเนี่ยสองถ้วยเนี่ยเอ้ยไม่ใช่สองไม้เท้าสองไม้เท้าเนี่ย แปลว่าไพ่ความหมายมันคือเลขานุการผู้ช่วย คนที่ ที่ต้องเป็นคู่กับคุณน่ะ ทำอาชีพที่มันต้องต้องมีคู่เป็นหุ้นส่วนกันเป็นเพื่อนร่วมหุ้นกันเป็นอะไรเงี้ยใช่หมดครับใช่หมด เพราะนั้นสองไม้เท้าเนี่ย <coughs> คิดคนเดียวอืออคนเดียวบางที คุณอาจจะพลาดใช้ยาแรงไปแล้ว ส่งผลเละกับคุณนะครับ เพราะนั้นควรหาคู่หูหรือที่ปรึกษา ถ้าหายาก ยากเย็นแสนเข็ญไม่มีใครอยากจะมาที่ ร่วมพูดร่วมปรึกษาเดินไปที่หน้ากระจกแล้วก็นั่นแหละนั่นแหละที่ปรึกษาของคุณเพราะ Hermit เนี่ย โดยสถิติก็เหมือนคนที่มักคุยกับตัวเองอ่ะเหมือนไม่ต้องเหมือนเหมือนใครเหมือนผมเนี่ยแหละ ผมมีเพื่อน แต่เพื่อนน้อย เพื่อนนี่ไม่น่าถึงห้าคนหรอกที่คิดว่าเป็นเพื่อนสนิทจริงๆนะคุยได้ทุกเรื่องอ่ะ แล้วก็ไม่ได้เจอกันตั้งแต่แต่ละคนสารภาพก็อายุห้าสิบกว่าทั้งนั้น มีมีภาระมีอะไรที่มันพี่เขาไม่เหมือนผมผมมันโสดเสรีอะไรของผม นั่นแหละ มันก็เหมือนกับอยู่กับตัวเองมากเกิน มันก็เหมือนคนบ้าบางครั้งคุณก็มองว่าบ้าว่ามึงคิดอย่างนั้นมึงแต่งตัวอย่างนี้มึงเฮ้ยมึงหลอนมึง รั่วอะไรหรือเปล่า มันเป็นปัญหาของสมองมึง <laughs> เพราะมึงจะคิดยังไง กูไปห้ามสมองมึงไม่ได้ แต่ตัวเราอ่ะเราจะรู้ว่าเราอ่ะทำอะไรเป็นอะไร ทำเพื่อใครทำไปทำไมทำแล้วได้อะไรทำแล้วชีวิตเราจะเป็นยังไง ครับ ถ้ามันคลากระซังอ่ะคุณก็จบเลือกเดินออกมาซะจากตรงนั้นแม่งน่าอึดอัดไปอยู่ใกล้น้ำไปท่องเที่ยวไปอะไรของคุณก็ได้ให้สบายอกสบายใจเลยเงินก็มีอยู่นี่ถลุงนี่ครับ เงินมีไว้ให้ถลุงครับ อ่าผมจะบอกอีกครั้งหนึ่งบอกเรื่อยๆแหละเพราะคนฟังมันน้อยคนฟังมันไม่เยอะเพราะฉะนั้นใครถ้าอยากฟัง ก็เข้ามาดูครับเข้ามาติดตาม ผมก็คงเหมือนที่เขาเรียกว่ายูทูบเบอร์ทั่วๆไปแต่คงจะไม่ทำเหมือนเขาทุกเรื่องหรอกครับ ตอนนี้ถ้าใครรู้ก็ช่วยบอกผมหน่อยวิธีการที่จะเอา เพลงลง YouTube เนี่ยผมทำไม่เป็น ตรงๆเลยผมทำคลิปเนี่ยคลิปผมยังทำยังทำไม่ได้ไม่ใช่ทำได้เรียนรู้ที่จะทำได้แต่มันต้องใช้เวลาครับแล้วก็ไอ้เครื่องมืออันเนี้ยที่ใช้อยู่เนี่ยเนี่ยชี้หน้าเลย มันทำได้มันมีขีดจำกัดของมันเพราะมันเป็นรุ่นเก่ามันไม่ใช่กล้องมันคือโทรศัพท์นะครับมันก็เหมือน คุณจะกินมะม่วงคุณก็มีมีด ปอกมะม่วงหนึ่งอันอันเนี้ยคุณก็ปอกปอกปอกมันกินได้ เพราะว่าลูกมะม่วงมันประมาณเท่านี้ฮะมีด แต่ถ้าคุณอยากกิน ทุเรียนขึ้นมามันลูกขนาดเนี้ย แล้วเปลือกมันแข็งกว่ามันแข็งกว่ามะม่วงอ่ะคุณยังใช้มีดอันเดิมอ่ะคุณก็ใช้ได้นะไม่ใช่ใช้ไม่ได้แต่ว่าคุณต้องใช้ความมานะอดทนสูง คุณต้องใช้ความตั้งใจสูงคืออยากลิ้มรสมันอ่ะเครื่องมือแบบเนี้ยมันทำได้แต่มันเสร็จช้า เห็นไหมครับมันคือทางตรงกับทางลัดเนี่ยเห็นไหมครับเหมือนที่ผมพูดตอน ต้นคลิปอะครับใครดูคลิปไม่จบอะก็เสียโอกาสผมรู้ว่านี่แค่เสียโอกาสทุกครั้งที่ผมจะทำคลิปทุกครั้งที่ผมจะพูดจะทำอะไรลงเนี่ยผมจะบอกกับตัวเองเสมอว่าทุกครั้งที่ทำอะคนดูเขาจะได้อะไร ผมจะบอกงี้เลยกับตัวเองเพราะนั้นผมมีอะไรดีๆให้คนดูอยู่แล้วครับแต่คนดูที่ ชอบทำอะไรตามๆกันซึ่งมันไม่ใช่เรื่องแปลกและไม่ใช่เรื่องเสียหายและไม่ใช่เรื่องเป็นคนที่เลวร้ายอะไรเพราะว่าคนคนก็คือคนมนุษย์ก็คือมนุษย์นั่นแหละ ทำตามเขาไปอ่ะ ทำตามเขาไปอ่ะ บางครั้งมันก็ดีแต่บางครั้งมันก็ไม่ดี บางทีมันก็มีวาระเวลาของมันจังหวะนี้ไม่ได้จากนี้ไม่โดนทำตามไปก็เจ็บตัวเปล่ามันก็มีนะครับ เออเพราะนั้น สุดท้ายแล้วก็ที่จะต้องตัดสินก็คือตัวเรานะครับ เรื่องการเงินเรื่องการงาน มันน่าจะมาเนี่ย เรื่องเนี้ยจากไพ่เดทมันเป็นได้ทุกเรื่องนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าจิตคุณจับแล้ว ไพ่ฤาษีเนี่ยคุณเริ่มจำศีลเริ่มทบทวนเริ่มถามตัวเองแล้วคุยกับตัวเองแล้ว ถ้ามันได้ยินเสียงในหัวตัวเองพูดอย่างนี้กับคุณ คุณก็จงเลือกที่จะใช้ยาแรงให้มันจบจบไปซะ ไม่งั้นมันคลาคาซังแล้วมันจะจบยากมันจะใหญ่โตมากกว่าที่คิดบางครั้งบางทีบอกว่าเออที่ผมบอกว่าอยากชนะก็ต้องโกง มันก็เหมือนว่ามันดูเหมือนฝืนฝืน ฝืนฝืนกฎสังคมเออนิดนึงหรือฝืนใจที่คุณเป็นคนที่อะไรอ่ะ มีจริยธรรมพอสมควรบางทีมันทำอะไรผิดเอาแค่ผิดศีลเนี่ยคุณแค่คิดคุณก็รู้สึกผิดนะแต่ถึงเวลาเนี้ย ไพ่แม่งมาอย่างเงี้ยก็ต้องตัดสินครับ โดยเฉพาะเรื่องความรักเนี่ยที่ผมหมุนอยู่เนี่ย คบชู้สู่หญิงสู่ชายเนี่ยอย่าได้ใช้กำลังกันเด็ดขาดเลยนะครับ พูดกันดีๆง่ายๆครับ มีมามีไปมีมีมีเริ่มก็ต้องมีจบมีพบก็มีจากเป็นเรื่องปกตินะครับเลเวอร์ถ้าเรื่องความรักอ่ะมันไม่จบง่ายๆครับถ้าเข้าไปยุ่งอ่ะถ้าให้เลือกมันก็เลือกไม่ได้ไม่เลือกใครเลยถ้าใช้เลือกใช้เอาก็เอาทั้งสองทั้งสามคนเลยเพราะความรักมันไม่ได้เนี่ยสามคนสามคนผมหรือเปล่าก็ไม่รู้ซึ่งจริงๆอ่ะแปลตรงตัวตาม ที่อาจารย์ขุนทองแปลในหนังสือของท่านเล่มแรกอ่ะ พบเนื้อคู่เนี่ยพบเนื้อคู่สามถ้วยจะคู่แท้ไม่แท้อ่ะ ไพ่เนื้อคู่อ่ะมีสามใบเลยในตำราจำได้เลยมีสอง ประมาณว่าเจอกันแล้วก็ถูกใจกันแล้วคบไปอาจจะวันสองวันปีสอง ปีนะแล้วแต่สามถ้วยเหมือนกันจะมีความแนบแน่นสนิทมากกว่าสองถ้วยนะครับอาจจะคบกันถึงขั้นอยู่กินแต่งงานหรืออะไรประมาณแบบนั้นนะครับ แต่ก็เช่นกันว่าจะอยู่กันนานแค่ไหนสิบถ้วยคือเจอคู่แท้นี่ตามตำรานะตามตำราอาจารย์ขุนทอง วิธีดูหมอไพ่ยิปซี คือหนังสือเล่มแรก อาจารย์ขุนทองชี้นี้ เขาเขียนอาจารย์เขียนไพ่ยิปซีอ่ะ น่า จะ หกเจ็ดครั้งหกเจ็ดปกอ่ะที่มีชื่อเหมือนกันแต่เรื่องชื่อแรกที่ที่ผมอ่านแล้วจนถึงมาจนทุกวันเนี่ยก็คือ เล่มแรกชื่อวิธีดูดวงไพ่ยิปซีวิธีดูหมอไม่ใช่วิธีดูวิธีดูหมอไพ่ยิปซี ทองมาแปลไว้อืม คือคุณอยากจะออกจากปัญหาเนี้ยโคตรอยากเลยแต่ว่ามันมีเหตุอะไรให้แม่งต้องแบบ มันให้ต้องวนอยู่ในเรื่องพวกเดิมๆต้องเจอสิ่งเดิมๆต้องคิดเดิมๆต้องเห็นเดิมๆมันก็แค่ความคิดอะครับ ความคิด เรื่องดีเรื่องร้ายอ่ะมันก็คือความคิดนะครับ ถ้าคุณไม่อยากให้เรื่องร้ายมันเกิดคุณก็ทำคุณก็ไม่ต้องไปสนใจมันไอ้เรื่องปัญหาเรื่องอะไรปล่อยวางครับทิ้งไปเลยครับเนี่ยไพ่ฤาษี จะไปบุงไปบวช <laughs> ไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้ครับ ไป หาที่สักที่หนึ่งที่เราไม่รู้จักแล้วก็มีใครรู้จักด้วยแต่จากที่หนึ่งเพื่อไป หลบตัว เนี่ย ทิวเขา ริมทะเลชายน้ำชายคลองติดแม่น้ำอะไรคุณก็ไปเพื่อความสบายใจ ไม่หลับคุณก็จะไม่ต้องอยู่บนเตียงจำไว้ถ้าคุณอยู่บนที่นอนแล้วคุณไม่หลับ คุณ จะปล่อยให้มันหลับไปเองจะบังคับหลับเองอ่ะมันจะเป็นอะไรที่ทำให้ เหมือนคุณนิสัยเสียไปโดยอัตโนมัติอ่ะ อันนี้คือเรื่องจริงทางวิทยาศาสตร์และทางโหราศาสตร์ง่ายๆคือที่นอนอ่ะมีมีไว้นอน สมพันธ์สืบพันธุ์มีอยู่แค่นั้นครับไม่ไม่ใช่ที่นอนหรือว่าบนเตียงนอนคุณเอาไปกินข้าวคุณไปนั่งเล่นเกมคุณไป อ่า อะไรอ่ะคุณจะขึ้นไปซักผ้า <laughs> อะไรบนนั้นไม่ได้เพราะว่าที่นอนคือนั้นนิสัยของคนก้าวดาบอะนอนไม่หลับแล้วจะจะบังคับให้มันหลับนั่นคือ ไม่หลับคุณลุกมาเลยคุณอย่าไปอยู่บนที่นอนเพราะฉะนั้นมันจะการความเคยแต่คุณไปหา มุมมุมห้องนอนคุณอ่ะมีสักมุมหนึ่งหาโต๊ะมีตู้ปลาก็ได้มีอะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับน้ำอ่ะคุณไปนั่งเขียนหนังสือไปนั่งอะไรผ่อนคลายมันสบายใจให้มันรู้สึกเคลิ้มเคลิมเคลิมนะครับ <laughs> แล้วคุณก็เข้ามานอนถ้ามันยังไม่หลับคุณก็ทำแบบเดิมอ่ะมันจะได้ไม่ต้องเป็นนิสัยครับซึ่งผมอ่ะบอกเลยว่าผมก็เป็น แต่ ผมเลือกที่จะอยู่บนโลกนี้ยังมีความสุขที่สุด อ่ะ โรงพยาบาลมีเนี่ยครับผมก็ไปโรงพยาบาลปรึกษาหมออ่ะเป็นโรคซึมเศร้านู่นซึมเศร้านี่ อ่ะก็กินยา กินยาแล้วมันหลับลึกอ่ะคุณเคยหลับแล้วไม่ฝันหรือเปล่านั่นแหละครับหลับลึกอ่ะคือหลับแล้วไม่ฝันนั่นแหละคือหลับสนิทที่สุดแล้วร่างกายพักผ่อนเพราะฉะนั้น ผมเลือกวิธีการที่จะกินยา เพราะผมต้องการหลับลึกผมไม่ต้องสนใจอะไรทั้งนั้น ผมก็ไม่ได้ฝันเมื่อคืนผมก็ไม่ได้ฝัน คุณจะเป็นโรคซึมเศร้าคุณจะเผลอตัวอยู่คนเดียวแล้วคุณความคิดชั่ววูบอ่ะมันจะทำให้คุณทำอะไรที่คาดไม่ถึงที่ไม่ควรจะคาดมันน่ะมันอยู่มันเป็นไปได้นะครับอธิบายสิบถ้วยอีกทีนึงสิบถ้วยเจอเจอคู่แท้อย่างเงี้ยบางทีก็เหมือนคู่เวรคู่กรรมครับคู่แท้เหมือนมาตีกันหัวล้างข้างแตกมันก็ไม่ยอมเลิกกันมันก็ยังอยู่กัน แต่เดี๋ยวนี้ เอาเป็นว่ายุคสิบปีถอยหลังไปเลยนับจากพศนี้ถอยหลัง ไป ผัวฆ่าเมียเมียฆ่าผัวเนี่ยยัง ผมไม่ได้ต้องการ ข่าวด้านลบๆหรอกแต่มันมีให้ดูเราก็ดูเพื่อเป็น สติคติเตือนใจอย่างเงี้ย หนุ่มสิบล้อหนุ่มขับสิบล้อแค่เมีย อันนี้ตามข่าวนะ ตัดสินแค่ผิดถูกไม่ได้นะครับเพราะว่าเราดูด้านเดียวเราไม่ได้รู้สองด้านนะครับ เมียปกติเมียจะต้องทำอาหารใส่กล่องให้ไปขับเอาไปขับรถสิบล้อนะครับแล้วก็ กลับมา เหมือนปกติแต่วันนั้นไม่ได้ใส่เอาของก้าวไป ผัวเปิดมาเปิดไม่เจอในกระเป๋าไม่เจอกล่องข้าวก็เลยโมโหแค้น แต่ต้องกินกับพวกลูกน้องไปกลางวันก่อนกลับมาเย็นมันควรจะหายโมโหแหละมันยังไม่หายมาสะกิดต่ำกันนิดเดียวแทงตายเลยฟันคอเมียตายห่า <laughs> เห็นไหมครับนั่นแหละคือการที่อยู่คนเดียวมากๆนะครับเขาก็ไม่ได้เล่นยุงเล่นยา ไม่จำเป็นจะลงเล่นยงเล่นยาหรอกครับยิ่งเล่นยายิ่งไปกันใหญ่ครับ คุณแค่สังเกตอะไรง่ายๆนะครับสังเกตธรรมชาติแล้วกันคุณย้อนหลังไปเลย จากพศนี้ย้อนหลังไปสิบปีสิบห้าปีถึงยี่สิบปีคุณย้อนไปเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นว่าทำไมธรรมชาติมันผิดเพี้ยนถ้าคุณสังเกตนะ เออแล้วคนตายทีตายกันเป็นหมื่นเป็นแสนเนี่ย ธรรมชาติผิดเพี้ยนหรือหรือคนมันทำให้อะไรผิดเพี้ยน บางทีธรรมชาติก็กำลังเล่นอะไรคุณอยู่เหมือนลงโทษอะ เหมือนแบบอ้าว อยากชนะธรรมชาติเจอเจอธรรมชาติเล่นกลับซะเออประมาณนั้น อ่ะนะครับนี่คือการดูดวงผมผมดูแบบวิเคราะห์ แม่นไม่แม่นมันเป็นแค่ผลพลอยได้ ถ้าคุณอยากรู้จริงๆคุณต้องมานั่งอยู่ตรงหน้าผมเลย นั่นแหละแล้วคุณจะรู้ ถ้าคุณดูอ่าคุณจะได้วิธีคิด แน่ๆถ้าดูจบคุณจะได้ความเข้าใจระดับในชีวิตของคุณระดับหนึ่ง ถ้าคุณดูแค่หัวแล้วคุณเลิก คุณก็เป็นคนปกติทั่วไปนะครับ อันนี้ไม่ได้ด่าใคร <laughs> ไม่ได้ว่าใครนะ นะเพราะผมก็ทำอย่างนั้นผมว่า คลิปอะถ้ามันน่าสนถ้าคลิปมันขึ้นชื่อมันน่าสนใจจากการที่ทำปกสวยที่อะไรเงี้ยผมทำไม่ได้โทรศัพท์ผมมีปัญหาก็ทำปกเป็นผมก็ลงสดๆอย่างเงี้ย อืมมีคนแนะนำนู่นแนะนำนี่ มันก็มีแหละครับบางที เดี๋ยววันหน้าจะมาเล่าอธิบายฟัง คุณเคยได้ยินคำว่า อัศจรรย์ของเลขไหมครับ อ่า ไม่ใช่เลขโทรศัพท์นะเลขโทรศัพท์ก็ต่างหากอ่ะวันนี้สำหรับคนเกิดวันศุกร์ที่สามสิบนะครับ จบมันซะก่อนที่มันจะมาจบคุณ บางทีก่อนที่คุณจะคิดอะไรที่มัน อะไรอะร้ายแรงขึ้นมาทำอะไรร้ายแรงขึ้นมาแล้วก็มันไม่คุ้มนะครับ กับสิ่งที่ของมีค่าหรือของที่อันเป็นที่รักจะต้องสูญเสียและแลกมันไม่คุ้มนะครับขอให้ทุกคนมีสตินะครับมีสติอยู่กับตัวเองมากๆเยอะๆไพ่ที่ดีที่สุดแล้ว นะครับมีสติอยู่กับตัวมากๆนะครับทบทวนความคิดตัวเองกูทำอะไรอยู่ทำไมทำไมทำอะไรได้อะไร ฤาษีเนี่ย บ้าอำนาจมากเขาเลยจับไปปล่อยก่อนนี่ตามตำราจริงนะนี่ตามตำนานนะ คือเป็นกษัตริย์แล้วจะฆ่าลูกตัวเองไม่ไม่พอใจ ไปปล่อยก่อนให้อยู่คนเดียวอยู่คนเดียวเขาจึงเข้าใจว่าอ๋อนั่นแหละ การแล้วก็อย่าไปยึดติดกับมันมากนะครับ ปล่อยปล่อยมันไปบ้าง สวัสดีครับ